เฮ้ย
ช่อดอกไม้แสดงการให้กำลังใจ
ครับ
ก็อยากเป็นกำลังใจให้คุณในวันที่เหนื่อยที่ล้าที่ท้อ ขอเป็นกำลังใจเล็กๆ ไม่ใช่แค่ปายคนเดียว พี่ๆทุกคน ส่งกำลังใจมาให้คุณ ด้วยช่อดอกไม้ช่อนี้ครับ
พูดไม่ค่อยเก่งแต่รักหมดใจ เธอรู้ว่าชอบอะไร โอ้ย สุดยอดมากลองมาดังๆ
พูดไม่ค่อยเก่ง